ครับผมจรัญ กาญจนสาธิตกำนันตำบลค้อเหนือ สืบเนื่องจากมีพี่น้อง ชาวตำบลค้อเหนือนะครับ ที่ไปทำงาน ต่างจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับ ก็ประสบปัญหาเนื่องจากว่า ในหมู่บ้านนะครับ กลับมาในครอบครัวไม่มีสถานที่กักตัว เราก็เลยได้ร่วมกันกับ ทางรพสต ทั้งสองแห่งแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลค้อเหนือนะครับ หาสถานที่ในการให้พี่น้องเรามากักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการนะครับหรือเป็นที่โรงเรียนบ้านดอนยางกล้วยสำโรงนะครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ ไม่มีนักเรียนนะครับ ไม่ได้ทำการเรียนการสอน ก็เลยได้มาปรับปรุงโดย ร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลค้อเหนือ แล้วก็ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ร่วมกันมาทำความสะอาด แล้วก็มาจัดสถานที่ขณะนี้รับ พี่น้องที่จะเดินทางกลับมาได้ สามสิบเตียง วันนี้ ยอดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า คนหรือ ยี่สิบเก้า เตียงครับ ก็เป็นจุด รองรับสำหรับ คนไหนที่กลับมาแล้วไม่มีที่ กักตัวที่เหมาะสม เราก็จะเอาเข้ามาที่นี่ครับ ครับสืบเนื่องจากในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางท่านนายอำเภอเมืองยโสธรท่านอภิรักษ์ป้องกัน ก็ได้มอบธงสีฟ้าให้กับ ตำบลชุมชนที่ปลอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งตำบลค้อเหนือก็เป็นอีกตำบลหนึ่งนะครับ ที่ได้รับ ธงดังกล่าวนะครับ แล้วก็จะมีการ ดำเนินการ ตามนโยบายเพื่อให้หมู่บ้านภายในตำบลนะครับ ขณะนี้หมู่บ้านภายในตำบลก็ปลอด คนในชุมชนที่ที่อาศัยอยู่เดิมปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
อบต.ค้อเหนือและจัดจัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้น โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลค้อเหนือ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางรพสตสองแห่ง ก็ได้ช่วยกันเต็มที่นะครับในส่วนความร่วมมือต่างๆ ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งพี่น้องที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ คือเป็นช่วงแรกๆถ้าเป็นคลัสเตอร์ช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วก็จะไปไปมาๆก็คือควบคุมไม่ได้ แต่ณปัจจุบันนี้เขารับผิดชอบต่อสังคมก็คือมาเข้าในศูนย์ของเราคือจะเป็นสถานที่ปิด เราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาเช่น พระอาจารย์บุญเรืองเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมนุธรรมานุสารีครับบ้านจังน้อย คือท่านได้นำของบริจาคมา แล้วนอกจากนั้นก็มีญาติพี่น้องในพื้นที่ตำบลค้อเหนือหรือว่าคนที่ เขาออกเคยมาเข้าศูนย์นี้ เขาเป็นโควิดแล้วเขาเขาหายแล้วเขาก็เอาของมาช่วยครับเมื่อวานอาจจะเป็นอาหารบ้างเป็นบางส่วนก็คือนี่เป็นน้ำใจครับของชุมชนตำบลค้อเหนือเราช่วยกันครับ